คู่ละหกพันครับผม
อ่
แล้ว
แล้วก็
า
ก็ถ้าก็คือฟรีจัดส่งถูกไหมครับ
ใช่ครับผมจัดส่งให้ฟรีครับ
ทั่วประเทศเหรอคะนี้
แล้วก็จะมีใช่ครับทั่วประเทศครับแล้วก็จะมี
ค่ะ อ๋อราคานี้ก็คือรวมค่าจัดส่ง
ใช่ครับผมราคาตัวละสี่ร้อยครับ
ค่ะ ถ้าไซส์เล็กนี้ก็คือตัวละสี่ร้อย
ใช่ใช่ครับผมราคาพิราบโมดีน่านะครับผมเป็นนกพิราบสวยงามก็เริ่มผสมพันธุ์ได้แล้วหน้าช่วงหน้าหนาวช่วงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็สีเริ่มเต็มอีกอาทิตย์ก็จะสวยมากเป็นมินิมันลาดก็จะมีแฟนซีอันนี้ผมเอาตัวเมียสีด่างมาสีแฟนซีมา
ค่ะ ค่ะ อ่า
เข้าคู่กับตัวธรรมดาเพื่อจะให้สามารถให้ลูกเป็นสีขาวแล้วก็เป็นแฟนซีได้ลูกห่านนะครับผมอายุประมาณสามอาทิตย์นะครับผมอันนี้ก็ตัวใหญ่มากแล้ว
เนี่ย ค่ะ โหสามอาทิตย์ ใช่ตัวใหญ่
อ่านี่ก็จะเป็นไก่ไข่นะครับผม
ค่ะ
อายุประมาณชุดนี้ก็ประมาณ สามสี่ วันครับ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ตัวละห้าสิบบาทใกล้ๆจะเริ่มไข่แล้วครับผม
อ๋อ ยังไม่ไข่นะคะนี้
ยังยังครับอันนี้ชุดนี้ก็เพิ่งมาใหม่เมื่อวานแต่นกกระทาก็มีมีเข้ามาทุกอาทิตย์ใช่ตัวใหญ่มาก
ค่ะอ๋อยังไม่ไข่ ตัวใหญ่
อันนี้ราคาคู่ละ สองพันห้าร้อย บาทอันนี้ราคาพิเศษสุดแล้วครับผมคู่ละสองพันห้าร้อย
ค่ะ
บาทนั่นก็จะเป็นนกยูงอินเดียนะครับผม
ค่ะ
อันนั้นอายุประมาณอ่าสี่เดือนห้าเดือนสี่ห้าเดือนไก่แจ้นะครับไก่แจ้ไก่เตี้ยไก่แบนตัม
ค่ะ
ขาสั้นๆอันนี้ราคาคู่ละเก้าร้อยบาทครับผมอันนี้ก็จะเป็นกระต่ายไทยลูกผสมนะครับผมก็จะมี
ค่ะ
เอ็น ดี บ้างเท็ดดี้บ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกระต่ายไทยอันนี้ราคาพิเศษครับผมราคาตัวละหนึ่งร้อยบาททุกตัวละตัวละ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
<laughs> ดูน้องมอง
ไอตัวนี้จะสวยมากเพราะว่าจะเป็นสีช็อกแล้วก็ตาแดงด้วย
อ๋อ ตาแดง
นั่นครับตาแดง
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาไก่เป็ดห่านนกยูงที่ร้านอันดามันนกสวยงามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาแจ้งนะคะ การแจกนกหงส์หยกซากุระสองหน่วย เมื่อครบผู้ติดตาม สามหมื่น ซับนะคะ กิจกรรมสามารถเข้าร่วมได้ที่เพจช่องครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวนะคะ สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่เพจของช่องครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวนะคะ
นี่ก็จะเป็นไก่ซีไบรท์สีเงินนะครับผมเป็นไก่อายุประมาณแปดเดือนชุดนี้แล้วก็ไข่แล้วอันนี้จะเหลือตัวเมียแค่ตัวเดียวครับ แต่ก็สามารถสั่งเพิ่มได้ครับยังมีของอยู่ยังมีอยู่ในสต็อกอยู่แต่ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถสั่งได้ก็มีในสต็อกที่ฟาร์มก็ยังมีพอมีอยู่ครับ
ค่ะ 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 คู่ละเท่าไหร่นะคะ
คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมราคาพิเศษกันเลยครับ
ค่ะ
มีหลายคู่ครับ ชุดนี้ให้ไข่แล้ว
ให้ไข่แล้วนะคะ
ตัวผู้ก็สวย
ค่ะ
หนอนแดงแฟลตเนี่ย
ค่ะ อันนี้สีใบสีเงิน
ใช่ครับสีใบสีเงินครับผม
ค่ะ
ปกติราคาคู่ละ สองพัน ในราคาพิเศษสำหรับ ลูกค้าของช่องครับ
ค่ะ ก็เหลือหนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นนกอ่าพิราบโมดิน่านะครับผมเป็นนกพิราบสวยงามราคาคู่ละ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย บาทครับผม
อันนี้เป็นคู่กันใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผมอายุประมาณ หกเจ็ด เดือนครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะผสมพันธุ์เข้าคู่กันแล้วครับ
เราดูได้ไหมคะพี่ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้จะตัวใหญ่กว่าครับตัวเมียจะเล็กกว่าครับผม
หมายถึงตัวตัวทางซ้ายใช่ไหมคะตัวผู้
ใช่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 ครับใช่ตัวซ้ายจะเป็นตัวผู้ตัวขวาจะเป็นตัวเมียครับผม
ค่ะ ตื่นเรานิดนึงนะคะเนี่ย
จะตื่นตื่นนิดนึงครับ
เริ่มให้ไข่กันบ้างหรือยังคะพี่ อายุ
เอ่อยังยังครับอายุประมาณหกเดือนครับน่าน่าเห็นเริ่มเริ่มผสมพันธุ์กันอยู่แต่ยังไม่ไข่
ยังใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
อ่าชุดนั้นก็จะเป็นไก่สลามอนะครับผม สลามอนั้นสีสวย
ค่ะ
ก็อายุประมาณห้าเดือนชุดนั้นราคาคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
ตัวเมียตัวเล็กอ่ะ
แต่ตัวเมียค่อนข้างเล็กครับนี่จะมีอยู่เกือบเป็นสิบคู่เหมือนกันที่เหลืออยู่ก็เกือบสิบคู่ครับ
ค่ะ
ราคาคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
ไข่หรือยังคะเนี่ย
อ่านี้ให้ไข่ทุกคู่ครับสลามอตอนนี้ไข่อยู่ทุกคู่เลยครับผม
ค่ะ
นั่นก็จะเป็นไก่ซิลกี้นะครับผมไก่ซิลกี้อายุประมาณสี่เดือนเดี๋ยวอีกเดือนนึงก็สามารถผสมพันธุ์ได้แล้ว
ค่ะ
อ่านั้นราคาตัวละห้าร้อยบาทครับผม
อันนี้เขาเรียกสีอะไรกันบ้างคะพี่
จะมีสีขาวแล้วก็จะมีสีดำ
ขาวเหรอคะ สีดำใช่ไหมคะอันนี้
สีเทาใช่ครับผม
เทา อ่าหลบค่ะ
ใช่
ตัวละห้าร้อยนะคะอันนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ สังเกตได้ไหมพี่ตัวผู้ตัวเมียนี้
ตัวผู้หงอนจะใหญ่ครับตัวดำเนี่ยจะเป็นตัวผู้หงอนก็จะใหญ่ตัวเมียก็จะแทบแทบไม่ไม่เห็นหงอนครับ
อ่า ค่ะ
หงอนก็จะเล็กมาก
ตัวผู้ตัวเมียก็คือราคาเดียวกันห้าร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
สีไหนขายดีครับพี่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีอ่อนๆจะเป็นสีสว่างสีขาวสีสีส้มครับผมสีขาวสีส้มสีน้ำตาลอ่อนๆสีเทา
สีขาวใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
เทาเปลือกประมาณนั้นนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นไก่ซิลกี้เหมือนกันครับผมอันนี้อายุประมาณสามเดือนกว่าๆ
ค่ะ
จะไล่ๆกับชุดเมื่อกี้ครับผม ราคาตัวละสี่ร้อยครับ
ค่ะ ถ้าไซส์เล็กนี้ก็คือตัวละสี่ร้อย
ใช่ใช่ครับผมราคาก็ขึ้นอยู่กับไซส์ขนาดครับผม
ค่ะ ค่ะ นี่ก็สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศนะคะ
ส่งใช่ครับอันนี้ส่งได้ทั่วประเทศครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ราคาไม่ถูก ชุดนี้ก็จะเป็นสลามอนะครับผมอายุประมาณหกเดือนห้าหกเดือนอันนี้ก็เริ่มไข่แล้วครับ
ค่ะ
ตัวผู้ฟอร์มก็จะสวยหน่อย
อ่า
อกก็จะเชิด
ค่ะ
เป็นแนวตั้งเลย จะแอนไปข้างหลังเลยครับอันนี้ก็ราคาคู่ละ
<laughs> ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
หนึ่งพันห้าร้อย
ตัวเมียไข่แล้วใช่ครับผม
อ๋อ ไข่แล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับผม
ค่ะ เขาตัวไม่ใหญ่เลยนะคะพี่ทรงเล็กๆน่ารัก
ตัวไม่ใหญ่ครับน้ำหนักอยู่ประมาณสามขีดครับตัวผู้
ค่ะกี่ขีดนะ
ก็ก็ไม่ไม่เกินประมาณสามขีดครับจะตัวจะเล็กกว่าไก่แจ้ครับผม
ค่ะ
ส่วนข้างบนนี้ก็ตัวเมียก็ไข่แล้วเหมือนกันอันนี้
ค่ะ
ชุดนี้ก็อายุประมาณแปดเดือนครับตัวเมียไข่แล้วตัวเมียค่อนข้างเล็ก
อ่า ค่ะ อ่า
เชื่อง
ไม่หลบเลยอ่ะเดินเหมือนเดินมาหา
เชื่องตัวผู้ก็อกตั้งเชือดครับ
อ่า
อันนี้ราคาก็คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันครับผม
ค่ะอายุเท่าไหร่แล้วคะพี่เนี่ย
ประมาณแปดเดือนครับ
ประมาณแปดเดือนไม่โตไปกว่านี้แล้วนะไซส์นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวไม่โตครับไซส์นี้แหละครับผม
ค่ะ <laughs> คู่นี้เหมือนจะเชื่องเชื่องเหมือนกันไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับไม่ไม่ค่อยตื่นครับเป็นบางบางคู่ครับบางคู่ก็เชื่องจับเล่นได้บาง
อ่าลองดูค่ะเนี่ยจะออกมาหาอย่างเดียวเลย
บางคู่ก็ตื่น
นะตัวเมียจะมาอย่างเดียวเลยนี้ ค่ะ สวยนะคะเนี่ย
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นซาลามอเหมือนกันนะครับผมอายุประมาณแปดเดือนตัวเมียก็ไข่แล้ว
โอ้ยเห็นไข่ด้วยนู่นค่ะ
ใช่ครับมีไข่อยู่ใบหนึ่งนี่ก็ไข่ทุกวันครับนี่เริ่มไข่
ค่ะ อ๋อเริ่มไข่
ใช่ครับผม อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยนะคะเนี่ย
ตัวผู้สวยครับเป็นแฟนซี
ค่ะ
เป็นสีออกเปลือกเปลือก
แล้วตัวเมียแล้วคะเนี่ยสีประมาณอะไรคะเนี่ย
อ่าใช่ตัวเมียก็เป็นเป็นแฟนซีเหมือนกันครับ
เอาแฟนซีเหมือนกันออกจะเหลืองๆนะคะเนี่ย
ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับออกจะเหลืองเหลือง
ค่ะ มีไข่แล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับนี่
พี่ยิมเอาไปฟักไหมไข่อ่ะ
เอาฟักครับผม ช่วงนี้ก็ออกมาหลายตัวตัวเล็กๆก็ได้มาหลายตัวใช่ครับผม
ค่ะ อ๋อก็เอาไปฟักนะคะ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นแมนดารินนะครับผมอันนี้สีค่อนข้างจะเต็มอันนี้นกอ่าปีกว่าแล้วครับ สีเต็มนี้ก็เริ่มผสมพันธุ์ได้แล้วหน้าช่วงหน้าหนาวช่วงนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
นี่ก็สีเริ่มเต็มอีกอาทิตย์ก็จะสวยมาก
ตัวสีสวยๆคือตัวผู้ไหมพี่ค่ะ
ใช่ครับ ตัวสีน้ำตาลก็คือตัวเมียครับสีน้ำตาลอ่อนๆจะเป็นตัวเมียครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็เพาะง่าย
ตัวผู้สีสันสวยนะคะ
ใช่ครับผมอันนี้เป็นลูกในนะครับโตเพาะเพาะได้จากบ้านเราอันนี้สามารถขยายพันธุ์ได้ไม่เป็นหมันครับผม
ค่ะ ค่ะ เพาะง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ
อายุสักเท่าไหร่เขาถึงจะเริ่มให้ไข่คะเนี่ยนี้
แมนดารินเป็นปีครับอายุประมาณปีหนึ่งีใช่ครับผม
อ๋อเป็นป ค่ะมีมาเรื่อยๆไหมคะแมนดาริน
อ่าจริงๆก็มีเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าบางช่วงที่ไม่ได้เอาเข้ามาขายเพราะว่าเขาถ่ายขนเขาไม่ไม่ไม่ใช่ฤดูของเขาสีเขาจะผลัดเหมือนตัวเมียเลยจะแยกไม่ออกเลยถ้าคนที่ที่ไม่เคยเลี้ยงจะดูไม่ออกเลยตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พอใกล้ฤดูผสมพันธุ์เขาจะสีก็จะขึ้นเต็มเขาจะผลัดทุกปีครับ
อันนี้ อันนี้เต็มหรือยังคะสีนี้
เอ่อกำลังเต็มครับตัวผู้กำลังจะเต็มแล้วครับ
อ๋องั้นแสดงว่าถ้าเต็มกว่านี้จะจะสดกว่านี้อีกใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
เริ่มผสมพันธุ์ได้แล้ว ใช่ใช่ใช่สดกว่านี้อีกตรงคอเขาตรงหัวท้ายทอยเขาจะเป็นยาวกว่านี้ครับจะเป็นสร้อยยาวกว่านี้ตรงคอ
ค่ะ ราคายังสามารถต่อรองกันได้ไหมคะพี่นี้
ก็ถ้าหลายคู่ก็ก็สามารถลดได้นิดหน่อยครับ
ค่ะ
ครับผมราคาก็ขึ้นอยู่กับอายุขนาดนกด้วยครับผม
นี่ ค่ะ ค่ะ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นเป็ดอ่ามันลาดนะครับเป็นมินิมันลาดก็จะมีแฟนซีอันนี้ผมเอาตัวเมียสีด่างมาสีแฟนซีมา
ค่ะ ค่ะ อ่า
เข้าคู่กับตัวธรรมดาเพื่อจะให้สามารถให้ลูกเป็นสีขาวแล้วก็เป็นแฟนซีได้ครับผมอันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ
เนี่ย ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาทครับผม
คู่ละสองพันห้าร้อย
ใช่ครับผม
ค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่เนี้ย
อ่าชุดนี้อายุประมาณหกเดือนหกเจ็ดเดือนได้แล้วครับ
แล้วเขาจะให้ไข่ตอนอายุเท่าไหร่
ก็ก็เริ่มแล้วครับตอนนี้
อ๋ออันนี้ก็น่าจะเริ่มแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับผมเพราะว่าพอตัวผู้นี้ก็คือสีเต็มนี้ก็ก็คือเริ่มผสมพันธุ์ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ สีเขียวหัวเขียวนี่คือตัวผู้
ใช่ครับ สีเขียวนี่ก็คือตัวผู้
ค่ะส่วนตัวเมียจะเป็นด่าง
ตัวเมียก็จะเป็นด่างครับเชื่องครับเนี่ยจะเป็นสีบลอนด์สวยตัวผู้
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมสีจะเป็นสีบลอนด์จับไปเลย
อ๋อ นี่ค่ะ สวยค่ะเนี่ย
สีบลอนด์สวย
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
มีเข้ามาเรื่อยๆมีเยอะครับที่บ้านจะมีเยอะนะ
ค่ะ
เชื่องปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติได้
เอาที่ว่าเอาไว้เอาไว้อะไรนะเฝ้าบ้าน
เฝ้าบ้านนะคะ
<laughs> ไม่อันนี้จะไม่จะไม่ดุครับ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ดุใช่ไหมคะต้องเป็นห่านไหมคะ
ไม่ดุ ใช่ครับไม่ดุเชื่องต้องเป็นห่านครับ
ห่านจะดุเฝ้าบ้านนะคะ
ใช่ครับผมห่านจะดุ
ไล่จิกคนได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกห่านนะครับผมอายุประมาณสามอาทิตย์นะครับผมอันนี้ก็ตัวใหญ่มากแล้ว
ค่ะ โหสามอาทิตย์ ใช่ตัวใหญ่
ราคาอยู่ที่ตัวละ สี่ร้อยบาทครับผม
ค่ะ
อันนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับแต่เอามาโชว์ไว้แค่บางส่วนเพราะว่าไม่มีพื้นที่จะโชว์
ค่ะ ค่ะ เล่นกันจนขนเปื้อนหมดแล้วนะคะเนี่ย
มาได้นึกว่าผัดขน
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เท่าๆเป็ดไข่แล้วครับ
<laughs> ใช่ค่ะ เล่นน้ำใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับจะเล่นน้ำ
ค่ะ ขนเลยไม่ค่อยสวยนิดนึงนะคะเนี่ยเล่นกันเยอะเลย
ใช่ครับเชื่อง
เชื่องไหมคะเนี่ย
เชื่องครับเชื่อง
ค่ะ
นี่เลี้ยงเฝ้าบ้านได้นี่นี่เชื่อง
ไซส์เล็กกว่านี้มีเข้ามาไหมคะพี่
อ่ามีเข้ามาครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้สั่งเพราะว่ามันมีรุ่นนี้เหลืออยู่เยอะครับ
ค่ะ อ๋อ แต่ถ้าใครอยากได้ไซส์เล็กยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ
ใช่ครับผม
จองกันได้
ใช่ครับผมจองกันได้ครับ
ค่ะ ถ้าไซส์เล็กก็จะราคาถูกไปอีกนะคะ
ใช่ครับราคาไซส์เล็กก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบ สามร้อยครับแล้วแต่เป็นช่วงเพราะว่าอาหารนี้ราคาก็ขึ้นลงเหมือนกันครับเป็นช่วงๆเป็นฤดูของเขาเหมือนกันครับผม
ค่ะ แล้วช่วงนี้เป็นไงคะ ราคาห่านยังถือว่า
ช่วงนี้ก็ยังพอมีครับยังพอมีราคาก็กลางๆ
ค่ะยังพอมียังเป็นฤดูเขาไหมคะ
อ่าใช่ครับยังพอมีอยู่ครับราคาก็กลางๆแต่ช่วงนี้จะมีห่านเทาซะเยอะห่านขาวจะไม่ค่อยมีครับจะมีน้อย
ค่ะ ห่านขาวจะราคาสูงกว่าไหมพี่
ใช่ครับราคาสูงกว่าห่านขาวก็อยู่ประมาณตัวละสี่ห้าร้อยครับแรกเกิดนะครับผม
ค่ะ แพงกว่านะคะ
ใช่แพงกว่าครับผม อ่าชุดนี้ก็จะเป็นมีลูกห่านปนอยู่สองตัวนะครับผมเพราะว่ามาคนละชุดกัน
ค่ะ อ่า
นั้นจะมีห่านขาวอยู่ตัวหนึ่งอันนั้นไม่ไม่ใช่ลูกเป็ดนะนั่นคือห่านนะครับผม
<laughs> ห่านขาว
ห่านขาวใช่ครับผมอันนั้นตัวละสี่ร้อยบาทครับ อ่าจะเป็นสีขาวครับตอนโตตอนเล็กอาจจะเป็นสีเหลืองตอนโตจะเป็นสีขาวครับผมแล้วก็จะมีห่านเทาไซส์นี้ก็ตัวละสามร้อยบาทครับผม
อ่า ค่ะ ค่ะ
และอย่างตัวจิ๋วๆที่เราเห็นอยู่นั่นก็จะเป็นอ่าลูกเป็ดไข่นะครับผม
อ่า ค่ะ เป็ดไล่ทุ่ง
ตัวละตัวละห้าสิบบาทใช่ครับผมเป็นเป็ดไล่ทุ่งอันนี้เลี้ยงอีกประมาณห้าเดือนถึงจะให้ไข่ครับ
ค่ะ ค่ะ ห้าเดือนให้ไข่ใช่ไหมคะนี้ค่ะ
ใช่ครับผม
ตัวละห้าสิบนะคะ
ใช่ครับใช่
ถ้าซื้อเยอะนี่ยังลดได้บ้างไหมคะเนี่ย
อ่าถ้าซื้อเป็นร้อยห้าสิบตัวหรือร้อยขึ้นก็สามารถลดได้ครับผม
ค่ะ ก็สามารถจัดส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้เหมือนกันนะคะเนี้ย
อ่าถ้าถ้าสั่งต้องถ้าสั่งจังหวัดเราต้องสั่งห้าสิบตัวหรือร้อยตัวขึ้นครับผมถึงจะส่งเพราะว่าไม่งมค่าน้ำมัน
ค่ะถึงจะคุ้มเหรอ
<laughs> ใช่ครับใช่
<laughs> ค่ะ ต้องห้าสิบถึงร้อยใช่ไหม
ใช่ถ้าต่างจังหวัดต้องห้าสิบถึงร้อยครับผม
ค่ะ
อ่านี่ก็จะเป็นไก่ไข่นะครับผม
ค่ะ
อายุประมาณชุดนี้ก็ประมาณ สามสี่ วันครับ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ตัวละห้าสิบบาทครับผม
นี่ไซส์สามสี่วันเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับประมาณ สามสี่ วันครับยังเล็กอยู่จิ๋ว
ค่ะ ถ้าซื้อเยอะก็ยังสามารถต่อรองกันได้บ้างไหมคะพี่
ๆใช่ครับผมถ้าลูกค้าต่างจังหวัดซื้อก็ห้าสิบตัวร้อยก็สามารถลดได้ครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็คือตัวละห้าสิบนะคะ
ใช่ครับผมแต่ว่าถ้าสั่งน้อยๆเหมือนสองตัวสามตัวนี้เราเราเราไม่ได้บริการจัดส่งครับเพราะว่าจะไม่ได้คุ้มค่าน้ำมันกับทางร้าน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรครับพี่
อ่าเป็นโรสครับ
ค่ะโรสนะคะนี้ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
มีเข้ามาทุกอาทิตย์ครับผมไซส์เล็กก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็จะมีไซส์โตก็มีครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกกระทาไข่นะครับผมอายุนี้ประมาณสี่สิบห้าวันประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน
ค่ะ
อ่าใกล้ๆจะเริ่มไข่แล้วครับผม
อ๋อ ยังไม่ไข่นะคะนี้
ยังยังครับอันนี้ชุดนี้ก็เพิ่งมาใหม่เมื่อวานแต่นกกระทาก็มีมีเข้ามาทุกอาทิตย์ใช่ครับผมอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละห้าสิบบาทครับผม
ค่ะอ๋อยังไม่ไข่ รวมกันไหมคะพี่ตัวผู้ตัวเมียหรือว่าแยกคะเนี่ย
ชุดนี้มีแต่ตัวเมียครับ
อ๋อ ชุดนี้มีแต่ตัวเมีย
ใช่ยังไม่ได้เอาตัวเมียอ่ายังไม่ได้เอาตัวผู้เข้ามากระตุ้น
ค่ะ ยังไม่ไข่นะคะ แต่อีกไม่นานแล้วนะคะก็จะไข่
อ่าอีกไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็เริ่มไข่แล้วครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ฟ้าสีทองไก่ฟ้าโกลเด้นนะครับผมอายุเกือบสองปีนะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์อันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ
ค่ะ
หกพัน บาทครับผม
อันนี้ราคายังสามารถต่อรองกันได้ไหมคะพี่
อ่าได้ครับเพราะว่าถ้าลูกค้าต่างจังหวัดก็รวมราคาส่งให้ครับผมอันนี้ส่งได้ทั่วประเทศครับผม
อ๋อ ส่งได้ทั่วประเทศนะคะ
ใช่ครับผมอันนี้ต้นปีก็ไข่เลยเอาเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยครับ
คู่ละหกพันใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
ใช่ครับผมคู่ละ หกพันครับผม
อ่
อ่าแล้ว
แล้วก็
า
ก็ถ้าก็คือฟรีจัดส่งถูกไหมครับ
ใช่ครับผมจะส่งให้ฟรีครับ
ทั่วประเทศเหรอคะนี้
แล้วก็จะมีใช่ครับทั่วประเทศครับแล้วก็จะมี
ค่ะอ๋อราคานี้ก็คือรวมค่าจัดส่ง
ใช่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมีรุ่นลูกก็มีครับ
ค่ะโอ้ยจะมีกี่คู่คะเนี่ยพี่
อ่าชุดนี้จะเหลืออีกประมาณสี่ห้าคู่ครับ
อ๋อ
สีเต็มหรือยังครับพี่
สีเต็มสีเต็มครับ
สีเต็มนะคะนี้ ค่ะ
สวยครับ
โหแต่ตัวเมียต่างกันคนละเรื่องเลย
สวยกริบ ตัวเมียจะไม่มีสีสันครับ
<laughs> ตัวเมียตัวเมียมันหลบหลบอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ย เห็นตัวเมียไหมคะเนี่ย <laughs>
อันนี้ก็จะเป็นไก่ดำอินโดนะครับผม
ค่ะ
ชุดนี้จะเป็นพร้อมผสมพันธุ์อายุประมาณ ห้าหก เดือน
ค่ะ
อันนี้ก็เริ่มผสมพันธุ์แล้ว
อ๋อ เริ่มผสมพันธุ์แล้วนะคะเนี่ย
ใช่ตัวเมียจะโตค่อนข้างตัวใหญ่มากเพราะว่าตัวใหญ่กว่าไก่ไก่ไข่ครับ
ค่ะ
เหมือนตัวเมียจะออกไข่ไหมครับ เขานอนแปลก
น่าน่าน่าจะใกล้ครับเพราะว่าเห็นเขาเขาไล่ผสมกันหลายวันแล้วก็น่าจะเริ่มไข่แล้วครับต้องถามน้องๆในร้าน
อ่า ตัวใหญ่อ่ะ ตั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะคะเนี่ยตัวใหญ่
ใช่ครับผมตัวใหญ่มากอันนี้ราคาคู่ละ สองพันห้าร้อย บาทอันนี้ราคาพิเศษสุดแล้วครับผมคู่ละสองพันห้าร้อย
ค่ะ
บาท เป็น
มีหลายคู่ไหมคะพี่ตอนเนี้ย
อ่ามีมีเยอะครับมีเป็นสิบสิบคู่ใช่ครับผมลูกค้าสามารถสั่งได้ครับแต่ถ้าเอาหลายคู่ก็สามารถลดได้อีกครับผม
มีเยอะนะคะอันนี้ ค่ะ ค่ะ
นี่ส่งต่างจังหวัดได้ทั่วประเทศครับ
ๆอันนี้ดำถึงกระดูกเลยไหมครับพี่
ค่ะ
อ่าใช่ครับเนื้อดำกระดูกดำครับเป็นไก่ดำอินโดครับไก่ดำมันจะมีหลายสายพันธุ์จะมีภูพานจะมีไก่ดำ
ค่ะ
เค ยู
อ่า
จะมีหลายหลายสายครับอันนี้จะเป็นของอินโด
แล้วนี่สายพันธุ์อะไรคะเนี่ยอินโด
ใช่ครับผมเป็นอินโดแท้
ไข่เขาออกมาจะดำด้วยไหมคะพี่
เอาไหมไข่สีขาวไข่ไข่สีขาวครับผม
ดำใช่ไหม อ๋อ ไข่สีขาว
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ไข่นะครับผมไก่ก็ประมาณหกเจ็ดเดือนอันนี้ไข่กันแล้วนะครับผมอันนี้ราคาตัวละสองร้อยแปดสิบบาทครับ
ค่ะ ตัวใหญ่มาก
ใช่อันนี้ก็เริ่มมีมีไข่ทุกวันครับ
อ๋อ มีไข่แล้ว
ใช่ครับผม
ค่ะโอ้ไข่เบอร์อะไรคะเนี่ย ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ครับไม่แน่ใจ
ประมาณเบอร์อะไรคะเนี่ย
โอ้เวอร์เวอร์หนึ่งอะครับหนึ่งถึงศูนย์นะครับ
อ๋อ ไข่
เบอร์เริ่มเลยครับ
แม่เขาตัวใหญ่กันไงคะเนี่ย ค่ะ ไข่ทุกวันนะคะตอนนี้
ไข่ทุกวันครับไข่ทุกวันครับชุดนี้ไข่ทุกวันเลยครับ
ค่ะ ราคายังไงคะพี่นี้
อ่าราคาตัวละสองร้อยแปดสิบบาทครับผม
ค่ะ
โอ้มีให้เลือกเยอะเลยครับ
ไก่ตัวนี้อะไรอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นไก่อ่าซิลกี้มาปนอยู่ครับ
<laughs> น้องซิลกี้อะค่ะ แล้วจะให้ขายยังไงพี่ซิลกี้ตัวเนี้ย
อันนั้นตัวละแปดร้อยครับผมไก่โตตัวละแปดร้อยใช่ครับ
ตัวละแปดร้อยเออซิลกี้มาปนอยู่กับเขาเฉยเลยนะคะเนี่ย โอ้ดูซิลกี้
อ่าตัวนั้นก็จะเป็นนกยูงอินเดียนะครับผม
ค่ะ
อันนั้นอายุประมาณอ่าสี่เดือนห้าเดือนสี่ห้าเดือนประมาณนะครับ
ค่ะ
อันนั้นตัวละสามพันคู่ละ อ่าคู่ละห้าพันครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะมีอีกเยอะนะครับแต่ว่าที่ร้านก็จะโชว์เหลือแค่สองตัวแต่ลูกค้าก็สามารถสั่งได้เพราะมันมีเริ่มตั้งแต่อายุสองเดือนขึ้นสามเดือนสี่เดือนห้าเดือน
ค่ะ ค่ะ
ราคาก็ตามอายุครับตามไซส์ตามขนาด
มีหลายไซส์
แล้วก็มีด่างใช่ครับมีด่างแล้วก็มีขาวด้วยครับ
ราคาด่างเป็นไงคะ
ราคาก็ต่างไป ถ้าด่างก็เริ่มต้นตั้งแต่ตัวละ
จ้ะ
สองพัน บาทครับ สองพัน สองพันห้าร้อย บาทตามราคาตามไซส์อย่างที่บอกครับผม
ค่ะ
ตามอายุ
แต่ว่าด่างไม่มีมาโชว์นะคะนี่
ไม่มีมาโชว์ครับรอบนี้แต่มีลูกค้าสั่งได้ครับถ้าโทรมาจากทางทางช่องก็สอบถามได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในนี้ก็จะมีไก่ต๊อกแล้วก็มีไก่ฟ้าลูกไก่ฟ้าโกลเด้นปนอยู่
ค่ะ
โกลเด้นก็อยู่ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วเริ่มสีเริ่มเริ่มเริ่มเห็นแล้วตัวผู้เริ่มจะเป็นสีแดงแล้วครับ
อ่า ค่ะ
อันนั้นก็ราคาตัวละ สองพัน คู่ละ สามพันห้าร้อย บาทครับถ้าเป็นโกลเด้นครับ
ค่ะ
ตัวขนาดเท่าพ่อแม่แล้วครับ ข้างบนก็จะเป็นตัวผู้
ค่ะ
หางจะเริ่มออกแดงๆส้มๆแล้ว
หางเริ่มออกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ใช่ครับตัวเท่าเท่าพ่อแม่แล้วฮะ
ค่ะ
หางยาวแล้วแต่รอรอก็ถ่ายผลัดขนผลัดสี ไก่ต๊อกก็อยู่ตัวละสามร้อยบาทครับอายุประมาณสามเดือนครับไก่ต๊อกก็จะมีไก่ต๊อกด่าง
ค่ะ
ไก่ต๊อกก็สามารถสั่งได้ครับก็มีเข้ามาเรื่อยๆทุกอาทิตย์อาทิตย์นี้ก็จะเหลือค่อนข้างน้อยครับ
แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
มีเข้ามาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไก่แจ้นะครับไก่แจ้ไก่เตี้ยไก่แบนตัม
ค่ะ
ขาสั้นๆอันนี้ราคาคู่ละเก้าร้อยบาทครับผม อันนี้สีก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่า
คู่ละเก้าร้อย
ขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับความชอบไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบสีขาวหางดำขาวล้วนบางคนก็ชอบสีทอง
ค่ะ ค่ะ
แฟนซีอะไรพวกนี้ครับ
ไก่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะพี่
มีเข้ามาเรื่อยๆทุกอาทิตย์ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระต่ายไทยลูกผสมนะครับผมก็จะมี
ค่ะ
เอ็น ดี บ้างเท็ดดี้บ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกระต่ายไทยอันนี้ราคาพิเศษครับผมราคาตัวละหนึ่งร้อยบาททุกตัวเลยครับ
ค่ะ อ๋อ ทุกตัวเลยก็คือหนึ่งร้อย
ใช่ครับผมกระต่ายก็จะมีอยู่ สามสิบสี่สิบ ตัวได้ครับตอนนี้ที่เหลืออยู่
อายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
ชุดนี้อายุมีตั้งแต่สามอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนครับ
ค่ะ
คละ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 กันอยู่
ค้าค้ากันอยู่นะคะเนี่ย
ใช่ครับผม
ดูสิครับเชื่องนะครับเนี่ย
น้องกินกล้วยใช่ไหมคะเนี่ยพี่
กินกล้วยได้กล้วยน้ำว้าสุกก็โปรตีนสูงครับก็กินได้แล้วก็
ค่ะ อ๋อกินกล้วยได้นะคะเนี่ย
ไม่ท้องเสียด้วยครับถ้ากินกล้วย
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระต่ายไทยเหมือนกันครับลูกผสมอันนี้ก็ราคาพิเศษตัวละหนึ่งร้อยบาททุกตัวเหมือนกันครับ
ค่ะ อ๋อ มีเยอะมาก
กระต่ายจะมีเยอะอาทิตย์นี้ครับ
ค่ะ
แต่ก็ขายดีนะขายเด็กๆขายดีครับ
ค่ะ โอ้
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ชอบ
ค่ะ ราคาไม่แพงอะนะคะ
ราคาไม่แพงครับราคาพิเศษเลยครับผม
แล้วเขาน่ารักด้วยไง ตัวละร้อยนะคะเนี่ย แล้วตรงนี้ล่ะคะพี่
เท่ากันครับผมราคาเท่ากันครับ
โอ้มีเยอะมากเลยอ่ะ วันนี้มีกระต่ายแบบเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
เกือบร้อยได้ไหมครับเนี่ย
ราคา
ก็
ราคานี่ก็คือตัวละร้อยหมดเลย
ใช่ครับผมตอนนี้ก็เหลือไม่ถึงครับเหลือประมาณ สามสิบสี่สิบ ตัว
โอ้กินกล้วยกันใหญ่เลยนะคะเนี่ย กินข้าวโพด
แล้ว แล้วแต่ชอบนะครับว่าชอบสีไหน
ใช่ครับผม
ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นแกตบี้นะครับผม
ค่ะ
แกตบี้มีลูกสองตัว
ค่ะ
แล้วก็ตัวแม่หนึ่งตัวจะเป็นโลเคนอันนี้สวยน่ารักเชื่องครับ
อ่า อันนี้คือแม่เหรอคะเนี่ย
เชื่องขี้อ้อนใช่ครับนั่นคือแม่ครับ
อ๋อ นี่แม่ สองตัวคือลูก
สองตัวคือลูกครับลูกก็อายุประมาณสามอาทิตย์ครับผม
แล้วอย่างนี้พี่ขายยังไงเนี่ย
ประมาณสองอาทิตย์กว่าไม่ไม่ประมาณสองอาทิตย์อันนี้ขายอยู่ตัวละหนึ่งพันบาทครับผม
แล้วแล้วแม่ล่ะคะ หรือว่าต้องยกเลย
ก็ถ้าลูกค้าเหมาก็ยิ่งดีครับ
ค่ะ
ไอตัวนี้จะสวยมากเพราะว่าจะเป็นสีช็อกแล้วก็ตาแดงด้วย
อ๋อ ตาแดง
นั่นครับตาแดง
แม่เขาตาแดงไหมคะน่ะ
ใช่ครับแม่เขาตาดำครับขายตัวละหนึ่งพันบาทหมดเลยครับผม
ค่ะ ตัวละหนึ่งพันหมดเลย
ใช่ครับแต่ถ้าเหมาก็มีราคาพิเศษครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นแกตบี้เหมือนกันครับผมจะเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกเลยครับผม
โอ
ลูกก็อ้ยู่ประมาณสามอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ใช่สามอาทิตย์ได้สองอาทิตย์ครับผมตัวยังจิ๋วๆอยู่ตัวนั้นตัวแม่ครับตัวตัวใหญ่นี่เป็นตัวพ่อเชื่องเชื่องเลย
ค่ะ อันนี้ แม่หรือเปล่าเนี่ย ได้สีแม่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับผมได้สีแม่อันนี้ราคาตัวละหนึ่งพันบาทเหมือนกันครับ
ค่ะ ถ้าพ่อแม่ก็ตัวละพันเหมือนกัน
ใช่ถ้าเหมาก็ ใช่ครับผมถ้าเหมาก็มีราคาพิเศษครับผม
ค่ะโหนี่เป็นครอบครัวเลยนะคะเนี่ยอ้าวงั้นแสดงว่าเขาได้ลูกตัวเดียวเหรือพี่อันเนี้ย
อ่าชุดนี้ได้อ่าชุดนี้ได้ลูกสามตัวครับ
อ๋อแบ่งไป
แต่ขายไปสองตัวแล้วใช่ครับผม
อ๋อ ได้สามนะคะเนี่ย สูงสุดเขาได้ประมาณสักกี่ตัวคะพี่
มันแล้วแต่คอกสี่ห้าตัวก็มี
ค่ะ สี่ห้าตัวก็มีค่ะ
ใช่ครับ แคดบี้จะลูกดกหน่อย
ค่ะ
การการดูแลยากไหมครับ
ดูแลง่ายครับดูแลไม่ยากครับจะทน
น่าจะเลี้ยงไม่ยากนะคะเนี่ย
ใช่เลี้ยงง่ายกว่ากระต่ายครับจะทนพวกนี้จะชอบกินผักกินผลไม้ที่มีน้ำเยอะๆได้ไม่ไม่ไม่ท้องอืดท้องเสียเหมือนกระต่ายครับพวกนี้ค่อนข้างทนอึด
ค่ะ มีหญ้า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น่ารัก
แล้วเรื่องขนนะครับพี่มันร่วงไหมครับ
ขนไม่ค่อยร่วงครับผม อันนั้นก็จะเป็นหนูฮิปโปเป็นเกตบี้อีกสายพันธุ์นึงครับผมแต่ไม่มีขน
ค่ะ
อันนั้นก็ราคาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับอันนั้นจะเป็นเพศผู้สองตัวครับผม
ค่ะ
ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
<laughs> ดูน้องมอง
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นหนูฮิปโปจะเป็นสีดำครับผมจะเหลือเพศผู้แค่สองตัวแล้วครับ
ค่ะ
ชุดนี้จะเหลือน้อยเหลือแค่สองตัว
อ่า เหลือสองตัว
ใช่ครับผม
ค่ะ ราคายังไงคะพี่
อ่าตัวละหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยบาทเหมือนกันครับผม
ค่ะ
กำลังน่ารักเลยอายุประมาณอ่าสองเดือนครับ
อันนี้เป็นยังไงคะพี่ตัวผู้ตัวเมียหรือไงคะ
อ่าเหลือแต่เพศผู้ครับผม
อ๋อเพศผู้
ใช่ครับผม
เอ๊ะแล้วที่จมูกมันมีขนนะครับพี่ ที่จมูกมันมีขนเนี่ย
ใช่ใช่บางตัวก็จมูกจะมีขนครับ
อ๋อ หรือว่าตอนโตเขาจะมีหรือว่าไงคะพี่หรือว่า
อ๋อมันเป็นบางตัวครับบางตัวก็ไม่มีครับบางตัวก็จะมีแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีนิดๆหลอมแหลมหลอมแหลม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย